ผลิตชิ้นส่วนขาย เอาแค่ชิ้นส่วนง่ายๆ ที่เราคิดว่าเราน่าจะสู้ได้ต้นทุนไม่น่าต่าง
อือฮึ
เช่นใบปัดน้ำฝน
อืม
กระจกข้างรถยนต์
อื
ของเราเนี้เราผลิตมาหลายสิบปีอะเราคิดว่าทุนเราน่าสู้ได้
อ ๆ ๆ ๆ อืม ค่ะ
เราสู้เขาไม่ได้เลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาได้ประโยชน์เต็มๆจากนโยบายสนับสนุนของรัฐบาล
อืม
แต่ความหวังที่จะสร้างอุตสาหกรรมต่อเนื่องในประเทศ อุตสาหกรรมที่เดิมอยู่ในอุตสาหกรรมเก่า เช่นรถยนต์สันดาปจะได้ย้ายตัวเองไปสู่อุตสาหกรรมใหม่หวังจะได้ไม่ได้
อืม อืมอือฮึ อืม
หวังให้เขาจ้างงาน เราก็ไม่ได้ reskill หรือเตรียมความพร้อมแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์เดิม
อืม ให้พร้อม
ให้ไปสู่อุตสาหกรรมใหม่นะมันไม่ไอคนช่างที่เคยซ่อมรถยนต์ใช้น้ำมันได้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีเดินไปสมัคร
อืมๆ อื อๆ ๆ ๆ
รถยนต์ อี วี แล้วไปซ่อมได้นะมันต้องมีการปรับ skill เยอะ
เออ อื อๆ ๆ ๆ
กระทรวงอุตสาหอุดมศึกษาอวกระทรวงแรงงานเราไม่ได้เตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้
อืม อืมๆ
วันนี้ผู้ประกอบการรถยนต์ค่ายต่างชาติเขาบอกว่าถ้าเรามีแรงงานไม่ไม่พร้อมเขาก็พร้อมขนแรงงานมา เรียกว่าถ้าจะชั้นชิ้นส่วนรถยนต์จะแรงงานเขาพร้อมเอามาหมดเลย
อื
วันนี้รัฐบาลก็ต้องตั้งหลักว่าเนี่ยไอ้นโยบายที่อย่างเงี้ยผมก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเรียกเขาว่าทุนเทายากเพราะเขาไม่ยังถูกกฎหมายเราชวนเข้ามา
ม ๆ ๆ อืมอืม
จะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับเศรษฐกิจไทยอันนี้คือกรอบแรก
อือฮึ ค่ะ
เมื่อกี้เราบอกมีสามอันนะอันนี้กรอบแรก
อา อืมเดี๋ยวกลับมาจะมีคำถามสำหรับกรอบแรก อ่ะ พี่ชายเล่ากรอบที่สองก่อน
อ่ะกรอบที่สองเมื่อกี้พูดไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้เราเหมือนโอ้โหคือรัฐบาลชวนเข้ามาเลยเป็นอุตสาหกรรมรายใหญ่
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้สร้างประโยชน์ให้เราอย่างที่คิด
อืม
เขาขน supply chain ขนแรงงาน ขนผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ มาด้วย อันที่สอง
ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้บอกผลกระทบจากสินค้าแพลตฟอร์ม
อืม
สินค้าจากต่างชาติที่พูดอันนี้ง่ายๆ ก็อาจจะเป็นเหมือนกองทัพมดนะที่เข้ามาทุกวัน คนไทยเราช้อปปิ้งออนไลน์เยอะนะครับ ขั้นต่ำวันหนึ่งในสองสามแสนชิ้น บางวันห้าหกแสนชิ้นที่มันไหลเข้ามาเรื่อยๆห้าหกแสนชิ้นเนี่ยมันก็มาแข่งกับสินค้าในประเทศของเราเองใช่ไหมครับ
อืม อืม ๆ
อันเมื่อกี้พูดไปแล้ว กับส่วนที่สามที่เราพูดกันว่านอมินี
อืม
ก็เปรียบเสมือนเขามาตั้งอยู่ในบ้านเราเลยแล้วก็มาแข่งกับคนธุรกิจของเราเองมาจ้างงานคนประเทศเขาเอง
ค่ะ อืม
ทั้งหมดสามท่อนเนี่ยคือองค์ประกอบสำคัญของทุนต่างชาติที่มาลุกคืบเศรษฐกิจไทย
อืม
แล้วอาจจะทำให้ เอส เอ็ม อี ไทย ผู้ประกอบการไทยแรงงานไทยเสียประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ครับลิซ่า
อืม อืม
เมื่อกี้ลิซ่าจะถามอะไรครั้งอยู่
ส่วนที่สามก่อนไหมคะ
ได้
อ่า ส่วนเดี๋ยวจะได้กลับมาคำถาม
ได้เลยครับ
เออ จะถาม คืออันเนี้ยที่พี่ชายเล่ามาทั้งหมดว่ามันเป็นอย่างนี้เขาเข้าอาจจะติดใจข้อแรกที่บอกว่าเขาก็ไม่ได้เข้ามาแบบผิดขนาดนั้นเนื่องจากว่ารัฐบาลได้มีนโยบายนี้และเอื้อสิ่งนี้เองพี่ชายในฐานะซึ่งคิดว่าถามพี่ชายน่าจะได้คำตอบที่แฟร์ที่สุดพี่ชายน่าจะตอบได้
อืม อือหือ อือหือ อือหือ
แม้วันนี้เราจะอยู่ใน ใน ในฐานะนักการเมือง แต่ซึ่งคิดว่าพี่ชายน่าจะตอบได้แบบแฟร์ที่สุดว่า
อือหือ
รัฐบาลในฐานะรัฐเลยนะคะ
อือฮึ
เขาคิดนโยบายเหล่านี้พี่ชายคิดว่าเขาไม่รู้หรอว่ามันจะมีช่องว่างแล้วมันสามารถใช้โอกาสในการช่องว่างเหล่านี้ในการแบบในในทำให้คนไทยเสียเปรียบประเทศชาติเสียเปรียบ
อือฮึถ้าเอาเฉพาะกรณีอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี ในเชิงผลกระทบเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
อันนี้ในในเชิงความยุติธรรมนะ
อืม
เขาคิดในเชิงความปรารถนาดีว่าประเทศไทยอ่ะต้องการสินค้าส่งออกใหม่จริงๆแต่ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คาดการณ์ว่าโอ้แรงงานเราก็ไม่ได้เตรียมให้พร้อม
อืม อืม
อุตสาหกรรมชิ้นส่วนก็ไม่ได้เตรียมให้พร้อม
อืม
กลายเป็นว่าการขนมาของเขาเนี่ยมันเลยสร้างประโยชน์ให้เราน้อยวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลพยายามแก้ไขสิ่งเขาแก้ไขก็คือเขาก็จัดงานคล้าย เอ็กซ์โป
จัดโปรโมชั่น
จับคู่ธุรกิจให้บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ อี วี ต่างชาติเนี่ยประมาณสิบเจ้าอ่ะ
อืม
แล้วก็ให้ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ไทย
เข้ามา
สองสามร้อยเจ้ามาเจอกันแล้วก็มาคุยกันว่าจะมีโอกาสเท่าไหร่เนาะ
อืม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 
ก็พอสร้างออเดอร์ได้บ้างแต่ว่าต่างกันมากระหว่างตัวเลขรัฐบาลนะตัวเลขรัฐบาลเนี่ยบอกว่าอ่าหลังการจัดงานมีแนวโน้มจะจับคู่ออเดอร์ธุรกิจได้ประมาณ
อืม
หมื่นถึงสองหมื่น ล้าน
อืม
แต่พอไปถามผู้ประกอบการผู้ประกอบการบอกว่าจนถึงวันเนี้ยน่าจะมีแนวโน้มเนี่ยแค่หลักพันล้าน
อืม
คือก็ต้องบอกว่าได้ประโยชน์น้อย
มันแก้ที่ปลายเหตุแล้วนะพี่ชาย
รัฐบาลเนี่ยก็ต้องไปดูในเชิงเงื่อนไขรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ผูกเงื่อนไขว่าโอเคเพื่อให้คุณได้สิทธิ์อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าขายรถและได้ส่วนลดที่รัฐบาลให้กับประชาชนเขาก็ผูกว่าโอเคเพื่อให้ได้สิ่งเนี้ยคุณต้องผลิตแบตเตอรี่ในประเทศนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
กับผลิตอีกชิ้นหนึ่งเลือกเอามีหนึ่ง
อืม
สองสามเอาสักชิ้นหนึ่งรวมกันให้ได้
อืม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 
วันนี้ถามว่ารัฐบาลเขาคิดไหมเขาก็คิดแต่ไม่พอเพราะกลายเป็นว่าบริษัทค่ายรถยนต์เขาก็ผลิตแบตเตอรี่ในประเทศจริงๆเอามาแพ็คในประเทศกับผลิตสักชิ้นส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายมันไม่ทำให้เขาซื้อชิ้นส่วนอื่นๆอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญที่รัฐบาลต้องทำ
อืม อืม พอพี่ชายตอบแบบเนี้ยมันเออสักคิดคิดไปอีกอีกอีก step หนึ่งเนาะกับการที่รัฐบาลไม่ได้ออกนโยบายให้มันรัดกุมแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดไว้อะว่าช่องว่างของนโยบายเหล่านั้นอะมันจะทำให้เป็นช่องว่างในการเอื้อประโยชน์ให้กับนักธุรกิจต่างชาติหรืออะไรก็ตามอะพี่ชายคิดว่ามันมันเกิดจากอะไรอะซึ่งไม่อยากในฐานะประชาชนซึ่งไม่อยากจะจะเชื่อว่าในฐานะรัฐอะรัฐบาลอะคุณจะคิดไปไม่ไม่ครอบคลุมอ่ะเอออันเนี้ยจะขออนุญาตไม่เชื่อละกันแต่แต่ถามพี่ชายในฐานะนักเศรษฐศาสตร์ว่าเพราะอะไรเขาถึงคิดไปไม่ถึงตรงนั้นว่ามันจะมีผลกระทบเหล่านี้เพราะอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยมันถูกมันอยู่กับเศรษฐกิจที่แบบเดิมๆมานานหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพยายามจะเข้าใจอะว่า
อืม อืม อือฮึ อือฮึ โอเค ครับครับ ผมคิดว่า เราไม่ได้เตรียมพร้อม คือถ้าพูดง่ายๆคือ
อืม
นโยบายมีสองขา ถามว่าเพราะอะไรนะตอบคำถามลิซ่าก่อน
อืม
นโยบายในการที่รัฐบาลสมมติถ้าเราเป็นรัฐบาลแล้วเราจะทำนโยบายลักษณะนี้มันมีสองขาคือหนึ่งทำฝั่งที่เรียกว่ากระตุ้น ฝั่งผู้บริโภค
อืม
ไม่อยากใช้คำภาษาอังกฤษนะกระตุ้น demand ก็คืออยากให้รถผลิตได้เยอะๆก็ต้องทำให้คนซื้อเยอะๆทำให้คนซื้อเยอะๆทำไงแจกส่วนลดแจกคูปอง
อ่า อืมอืม
เรามีเพื่อนหลายคนนะก็ซื้อรถด้วยเห็นนี่แหละว่าโอ้โหรัฐบาลช่วย
อืม
support ตั้งแสนหนึ่งต่อคันแสนห้าต่อคันกูไม่ซื้อตอนนี้กูจะซื้อตอนไหนต้องรีบซื้อกลัวหมดโปรโมชั่นไอ้คนขายก็รีบขายมีแพ็กเกจเยอะเพื่อมาแข่งกันใช่ไหมครับอันนี้คือกระตุ้นฝั่ง demand ฝั่งผู้บริโภคแต่อีกขาหนึ่งที่รัฐบาลทำน้อยมากเราเรียกว่ากระตุ้นฝั่งอุปทานคือปรับโครงสร้างการผลิตอย่างที่เมื่อกี้บอกเตรียมแรงงานให้พร้อม
อืม อืม อืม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 ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ พร้อมที่จะย้ายไปสู่
อืม อืม
รถ อี วีเราไม่ได้ทำส่วนนี้เลยครับลิซ่า
ค่ะ
เช่นงบประมาณปีที่แล้วในเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยประมาณ เก้าพัน ล้าน เป็นประมาณ เก้าพัน กว่าล้านนะ เก้าพันเศษๆไม่ถึงหมื่นล้านเดียว
อืม
ประมาณ เก้าพัน ล้านเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมเป็นเป็นเงินเพื่อไปแจกคูปอง
อืม
ไม่ถึงพันล้านเป็นเงินเพื่อไปปรับโครงสร้างการผลิตเรื่องแรงงานเรื่อง
อืม อืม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 
เรื่องชิ้นส่วนต่างๆคือมันไม่สมดุลน่ะลิซ่าถ้าเราแบ่งให้มันสมดุลขึ้นเตรียมแรงงานให้พร้อมเตรียมผู้ผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์ต่างๆให้พร้อมคิดก่อนว่าเฮ้ย
อืม ค่ะ
ชิ้นส่วนไหนที่เราน่าจะต้องมุ่งเป้า เราต้องเอาเข้าไปให้ได้ต้องพาผู้ผลิตชิ้นส่วนในไทยเข้าไปสวมนั้นให้ได้แล้วเอาจริงเอาจังมันจะดีกว่านี้แต่ตอนนี้เหมือนเราทำขาเดียวหนักเกินไปนะครับ
อืม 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 อืม
แต่นี้ต้องต้องบอกอย่างยุติธรรมก็คือว่าบังเอิญตลาดรถยนต์เราก็แย่จริงๆตลาดรถยนต์แย่จากอะไรหนี้ครัวเรือนเยอะ
อืม
อุตสาหกรรมรถยนต์ทั่วโลกก็ซบเซาลงอันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยด้วยความเอ่ออย่างยุติธรรมนะ
อืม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 
แฟร์
แต่สภาพการณวันนี้พี่ชายคือคือสคิดว่าโอเคไม่ได้หมายถึงรัฐบาลไหนเนาะแต่ในฐานะรัฐบาลละกันซึ่งคิดว่าประเทศไทยคือคือมันจะมันจะออกนโยบายแบบคิดครึ่งหนึ่งอะแล้วเพื่อเจอปัญหาแล้วก็เดี๋ยวก็หาทางกันไปอีกครึ่งหนึ่งอะอันเนี้ยมันอาจจะมันมันทำให้ปัญหาต่างๆในประเทศไทยคือมันมันพอกพูนมากๆอ่ะเรากลับมามาที่ประเด็นที่ที่เราคุยกันพี่ชายแล้วณวันนี้ค่ะสถานการณ์ที่มันเป็นแบบเนี้ยคือดูท่าแล้วเท่าที่ฟังพี่ชายพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเออธุรกิจ
ๆอืม อืมอืม ใช่
ทุนจีนทุนจีนเทาทุนจีนดำซึ่งก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะชะลอตัวเลยนะ
ครับ
มันมีแต่แบบมากขึ้นไปข้างหน้าแล้วอย่างเงี้ยเราในฐานะคนไทยมันมันต้องยังไง
อืม อืม โอเค ผมคิดว่ารัฐบาลต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากกว่านี้
ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ลิซ่ากับท่านผู้ฟัง เห็นภาพนะ
อืม
เรื่องที่เข้ามากรรมาธิการเฉพาะกรรมาธิการของผมเองนะพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยในหนึ่งร้อยเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องนี้ไปแล้วประมาณหนึ่งในสามเรื่องสินค้าจากต่างชาติเหล็กก็มาเกษตรก็มาอาหารก็มาเรื่องทุนเทาทุนนอมินีเนี่ยเรียกว่าพิจารณาแต่เรื่องเนี่ย
ค่ะ อืม อืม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  อืมอืมอืม ค่ะ
เยอะมากๆนั่นสะท้อนว่าประชาชนผู้ประกอบการเดือดร้อนเยอะ
เดือดร้อน
แต่รัฐบาลยังแก้ปัญหาไม่ถูกจุดหรือยังไม่ทันต่อสถานการณ์
อืม อืม
ผมอยากยกตัวอย่างให้ฟังว่าความไม่ทันต่อสถานการณ์หรือความเอ่อ ช้าของการแก้ปัญหามันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เราบอกว่าคนไทยเนี่ยซื้อสินค้าออนไลน์เยอะมากๆใช่ไหมครับผมก็เลยเชิญตัวแทนเนี่ยที่ผู้ประกอบการเขาฟ้องเนี่ยว่าไม่มีมอก.ไม่มีอย.เชิญตัวแทนภาคเอกชนมาเชิญตัวแทนภาครัฐที่เกี่ยวข้องก็คือองค์การอาหารเออสำนักงานอาหารและยาหรืออย.
อืม อื ม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สมอสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ออกมอก.
ค่ะ
นะครับเชิญกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ที่ดูแลเรื่องนอมินี
อืม อืม
ใช่ไหมครับเอาเอาเอาแค่สามเจ้าก่อนตัวอย่างให้เห็นเช่นเช่นเรื่องมอก.
อืม
ทั้งปีปีที่แล้วปีหกหกเนี่ย
อืม ค่ะ
สมอหรือคนที่ดูแลเรื่องมอก.เนี่ยสามารถยึดอายัดสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานมอก.
อืม
ได้แค่สองร้อยล้านบาท มูลค่าสองร้อยล้านบาท ผมถามย้ำในที่ประชุมว่า อันนี้คือทั้งปีเหรอครับสองร้อยล้านก็บอกใช่พอตัวแทนภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมหอการค้าเห็นตัวเลขนี้เขาส่ายหน้าเลยนะเขาส่ายหน้าเพราะว่าอะไรอีคอมเมิร์ซบ้านเราคนไทยช้อปปิ้งออนไลน์ปีหนึ่งหลายแสนล้าน
อืม อืม สองร้อยล้านนี่คือยอดขายรายวันเลยนะ
แต่ แต่อายัดสินค้าที่ไม่มีมอกสองร้อยล้าน
ทั้งปี อืม
คือมันจิ๊บจอยมากอ่ะลิซ่าจิ๊บจอยมากคำถามคือวันนี้รัฐบาลก็ตั้งท่าจริงเอาจังนะ
อืม อืม
ก็มีมาตรการออกมาหลายอย่างเลยตั้งแต่รัฐมนตรีพาณิชย์คนที่แล้วก่อนก่อนเป็นนายกจนมารัฐมนตรีพาณิชย์คนใหม่นะครับสิ่งเกิดขึ้นก็คือรัฐบาลตั้งเป้าดีมากคุณต้องกวดจับตรวจจับให้ได้มากขึ้น
อือฮึ อืม
คำถามคือให้มันมากขึ้นได้ยังไงเอาเท่าหนึ่งเลยทำงานแทบตายให้พี่น้องข้าราชการทำงานแทบตายจากสองร้อยล้านเพิ่มเป็นสี่ร้อยล้าน
อืม
มันก็ยังน้อยอยู่ดีถูกไหมก็เลยขุดไปดูว่าทำไมมันถึงจับได้น้อยนัก
อื ม ๆ ๆๆ อืม
เขาบอกว่าถ้าคุณจะไปยึดอายัดสินค้าที่ไม่มีมอกได้นั่นน่ะต้องเป็นมอกบังคับมีคำนี้ด้วยนะคือเป็นมอกประเภทมอกบังคับ
หมายความว่า
ต้องเป็นมอกที่บอกว่าสินค้าพวกนี้ถ้าไม่มีถึงซีเรียส
อา
จับได้
อืม
ประเทศไทยทั้งประเทศมีมอกบังคับอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มาตรฐานนั่นหมายความว่าถ้ามันเป็นสินค้าอื่นๆที่เราเห็นเยอะๆ
ก็จับเขาไม่ได้
ก็จับเขาไม่ได้รัฐบาลก็พูดง่ายเนาะให้ไปตรวจจับมากขึ้นมากขึ้นแต่ถ้ามึงมีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มาตรฐานมึงจะจับมากขึ้นได้ยังไงแล้วตั้งแต่ก่อตั้งสมอมาตั้งกี่สิบปีก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่มาตรฐานคุณจะอยู่ดีบอกเขาว่าเสกขึ้นมาเลยสองร้อย
เออ อืม อื ม ๆ ๆ อืม
ห้าร้อยอย่างนี้เหรอมันทำไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องตั้งคำถามต่อรัฐบาลกลับไปว่าคุณรู้ไหมว่าเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหา
อื ม ๆ ๆอื ม ๆ ๆ อืม
แล้วคุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคุณก็ต้องไปต้นทาง
อืม
ทำยังไงให้ออกมกบังคับได้รวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืมอืม ๆ
แต่ถ้าวันนี้คุณทำทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม
สั่งอย่างเดียวสั่งพี่น้องข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมในสมอว่า
อืม
จับให้มากขึ้น แล้วคุณไม่ได้บอกเขาว่าจะออกมก.บังคับให้มากขึ้นได้ยังไง ไม่ได้ไปเพิ่มทรัพยากรให้เขา หาวิธีแก้ไขกฎระเบียบให้เขา มันไม่มีทางแก้ปัญหา
คนจับก็จับไปไอ้ผลิตก็ผลิตไป
ถูกแล้วมันจะแก้ไขยังไง อันนี้คือตัวอย่างปัญหาใช่ไหมครับ ข้อเสนอของเราอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำได้นะครับ ในเมืองนอกเนี่ยไอหน่วยงานที่กำหนดมาตรฐานต่างๆเหล่านี้ถ้าเรามองว่าภายใต้ปัญหาปัจจุบันมันไปเร็วมากๆ แล้วพี่น้องราชการในกระทรวงอุตสาหกรรมหรือสมอเนี่ยไม่ได้มีกำลังเพียงพอที่จะเพิ่มเจ้าหน้าที่เพิ่มความสามารถในการออกเกณฑ์มาตรฐานต่างๆ ตรวจมาตรฐานต่างๆได้เร็ว คุณอาจจะต้อง จ้าง หน่วยงานภายนอก มหาลัยอ่ะ ที่เขามีความรู้ความสามารถเรื่องนี้มาเป็นภาคีมาเป็นเครือข่าย คุณยังถืออำนาจในการออกใบอนุญาต แต่ให้หน่วยงานเหล่านั้นมาช่วยตรวจได้ไหม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหา ถ้าแก้ปัญหาอย่างนี้ได้ภาคเอกชนก็ชอบใช่ไหมภาคเอกชนเขาอยากได้สมออยากได้มอกวันนี้เขารอตั้งนานเพราะคิวมันยาว ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้พูดง่ายๆกระจายอำนาจ ประชาชนก็ happy หน่วยงานก็ happy พี่น้องข้าราชการก็ก็ทำงานได้ตามที่ที่รัฐมนตรีตั้ง เค พี ไอ นี่คือตัวอย่างใช่ไหมครับ นี่คือเหตุของปัญหาที่คุณต้องแก้ให้ได้ ไปเรื่องทุนเทานอมินี เราเห็นนอมินีทั่วบ้านทั่วเมืองใช่ไหมในประเทศไทยนะทุกจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดใหญ่ๆในกรุงเทพที่ไหนบ้างเยาวราชสำเพ็งห้วยขวางรัชดา
ทุกวันนี้มันพูดไม่ได้แล้วเนาะพี่ชายว่าย่านไหนเยอะที่สุด
ใช่ไหมมันเยอะไปหมด
มันกระจายไปหมดแล้วอ่ะเออ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ข้อสังเกตของคนไทยที่สังเกตกันขึ้นมาเองถ้าธุรกิจไหนใหญ่หน่อยอลังการหน่อยเราก็จะแบบ
เทา
เอออะไรอย่างเงี้ยมันกลับกลายเป็นว่าบางทีเขาอาจจะทำถูกต้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแต่ว่าพอพอมันเยอะเกินจนจนจนไม่รู้จะต้องจัดการแล้วก็แบบสังเกตกับมันยังไงมันกลายกลายเป็นแบบนี้อ่ะ
ประโยคนี้ดีนะจริงๆอยากจะพูดตอนจบรายการหรือต้นตอนเปิดรายการคือผมเชื่อว่าถ้าปล่อยปัญหานี้เรื้อรังไปเนี่ยจะไม่ดีกับกับทั้งสองประเทศ
ใช่
เราก็จะแบบตั้งข้อรังเกียจ อีกประเทศหนึ่งว่าไอ้นี่เทาหรือเปล่ามาเฟียหรือเปล่าทั้งที่เขาอาจจะเป็นคนดีเป็นนักลงทุนที่ดีมาประกอบธุรกิจอย่างถูกกฎหมายใช่ไหมครับดังนั้นต่อเรื่องนี้นะผมเชื่อมากเลยหรือคุยกับเพื่อน ทั้งคนต่างชาติทั้งคนไทยที่คุ้นเคยกับกับเอ่อ สถานทูตหรือว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนราชการเนี่ยเขาพร้อมช่วยแก้ปัญหาแน่ๆเพราะถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ยมันจะโดนระบายภาพเป็นเทาไปหมดเลยไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าที่ดีหรือพ่อค้าที่ไม่ดีนักลงทุนที่หรือไม่ดีแล้วต่อไปนักลงทุนดีๆก็ไม่มาละเพราะว่าอะไร กูมาที่ประเทศนี้มาโดนแปะป้ายแบบนั้น กลับมาเรื่องทุนเทาเรื่องนอมินีเราเห็นทั่วบ้านทั่วเมืองนี้นะผมก็เรียกกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามาว่าเออไหนคุณคุณเป็นคนสำคัญดูแลเรื่องนี้เลยปีที่แล้วเนี่ยปัญหานอมินีเนี่ยคุณจัดการยังไงบ้างมีเรื่องร้องเรียนเท่าไหร่คุณตรวจจับได้เท่าไหร่ ปีที่แล้วทั้งปี เขาสแกนทั่วประเทศ ล็อกเป้าจังหวัดล็อกเป้าธุรกิจว่าธุรกิจไหนมีแนวโน้มกลุ่มเสี่ยง เขาคัดกรองมาได้ว่าเข้าข่ายแปดราย มันจิบใจไหม
แปดลายคือย่านเดียวเสาไฟฟ้านี้
ทั้งประเทศ
ระหว่างเสาไฟฟ้านี้และเสาไฟฟ้านั้นอันนั้นแปดลาย
ทั้งประเทศลิซ่าทั้งประเทศคัดกรองมาแล้วเข้าข่ายแปดรายแล้วที่เอาผิดแบบเห็นชัดๆส่งฟ้องให้ ดี เอส ไอ กรม สอบสวนคดีพิเศษ สองราย ไม่กล้าพูดดัง อาย สองรายลิซ่า
เออ พี่ชายทุกวันนี้ประชาชนน่ะเขารู้ไหมว่าถ้าเขาเจอเบาะแสเราเนี้ยเขาจะแจ้งกับใคร
ถามดีถามดีเอาสองรายนี้ก่อนนะถ้าพอพูดให้แฟร์กับพี่น้องข้าราชการ
อืม ค่ะ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยหลังจากเราถามไปเยอะเพราะว่าประชาชนเขาอึดอัดแล้วเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราเราเราโดนประชาชนเขาเดือดร้อนมาฝากมาเราถามว่าคุณ
อืม เราเป็นตัวกลางอืม ใช่ใช่
เราเห็นทั่วประเทศเยอะขนาดนี้นะทั้งอำเภอทั้งอะไรต่ออะไร
เออ
คุณจับได้สองรายเหรอแล้วเชื่อไหมว่าสองรายเนี่ยเป็นสำนักงานบัญชีทนายความที่ไปถือหุ้นสองร้อยกว่าบริษัทนี่แค่สองรายนะแต่ไปถือหุ้นสองร้อยกว่าบริษัทแล้วคิดดูดิมันยังหลุดไปอีกตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมครับสุดท้ายเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
เออ อืม อืม
ทั้งกลุ่มที่ดูแลเรื่อง ตัวจับพวกนี้ หกคน เขาพูดมาขนาดนี้ เราเนี่ยไม่กล้าบี้ต่อเลย เราเห็นใจ
อืม
หกคนมันก็เหนื่อยจริงๆนะลิซ่าเนาะ
อืมก็เข้าใจ
ตรวจอำเภอเดียวก็เหนื่อยละนี่ให้ตรวจทั้งประเทศ
เพราะว่าเราสำรวจด้วยตาเปล่าเนี่ยพี่ชายก็ประมาณหกแสนธุรกิจทุกวันเนี้ย
อะไรอย่างนั้นนี่คือเขาต้องมาดูงบการเงินมาดูว่าเอ้ยผู้ถือหุ้นคนนี้คุณมีบัญชีเงินจริงไหมคุณโอนค่าหุ้นจริงไหมถ้าธุรกิจปันผลแล้วเงินมันไปที่คุณจริงไหมหรือไอ้คนนี้มันไปถืออีกหลายบริษัทไหมคือเขามีกระบวนการตรวจซึ่ง กำลังคนไม่เพียงพอ
<laughs> หกคนน่ะ
หกคนน่ะเราไม่กล้าว่าเขาต่อเลยนะแต่กลายเป็นว่าต้องไปอภิปรายเห็นใจ
เออ เออเออ เออเห็นใจเออ
ว่ารัฐบาลช่วยเตรียมงบประมาณกับคนให้เพียงพอหน่อยใช่ไหมครับ
อืม
ลิซ่าครับนี่แหละเป็นคำถามและเป็นเหตุผล
อืม
ถึงโครงการนักสืบทุนเทาที่เราทำ
อืมอืม
ปัญหาในฐานะที่เราเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะ
ก่อนจะมีโปรเจกต์นักสืบทุนเทาโดยเราเนี่ย
อืม
ของหน่วยงานรัฐบาลหรือของแบบหน่วยงานราชการประชาชนแจ้งที่ไหนปัจจุบัน
ได้
มีไหมพี่ชัย
ก่อนก่อนก่อนที่ผมทำโครงการนี้ผมก็ไปหาข้อมูล
อ่า
ว่าเขาแจ้งที่ไหนกัน
ไม่มีก็เลยทำซะเองเลย
มีทุกหน่วยจะมี ช่องทางร้องเรียนของตัวเอง
ไม่บูรณาการด้วยนะ
ไม่นะอย.ก็เว็บของเขาแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์เขาว่าให้ติดต่อไปแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าเออต้องมีเอกสารอะไรบ้างนะ
เรื่องหนึ่ง อืมอืมอืม
สมอ.ก็มีช่องทางเขากรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็มีช่องทางเขากรมสรรพากรก็มีช่องทางเขาทุกคนมีช่องทางของตัวเองแต่ประชาชนไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนแล้วมันก็ไม่สะดวก
อืม เออ ใช่มันไม่สะดวก
นอกจากนอกจากประชาชนรู้สึกไม่สะดวกแล้ว ประชาชนหลายคนเนี่ยที่เขาบอกเรามาคือเขาส่งเรื่องร้องเรียนไปนะแต่ไม่รู้เรื่องร้องเรียน
ไปถึงไหน
ไปถึงไหนแก้หรือยังแก้แล้วเป็นยังไงเรียกว่า
อืม เออ เออ
ถ้าพูดง่ายๆคืออาจจะสามเหตุผลที่ทำให้การแก้ปัญหาที่ผ่านมามันยากและทำให้เราคิดว่าถ้าเรามีส่วนในการช่วยแก้ปัญหานี้ได้แม้เราจะเป็นฝ่ายค้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
เราน่าช่วยเขาแก้อย่างแรกคือ
อืม
ทรัพยากรเขาน้อย
อืม
อย่างที่เมื่อกี้บอกไปใช่ไหมเรื่องนอมินีหกคน
คน
นะแล้วก็ต้องบอกว่าผมคุยกับพี่น้องข้าราชการเยอะเขาก็ทำงานเต็มมือจริงๆเขาไม่ได้ว่างอ่ะแต่ว่างานปัญหามันมากอย.ก็โหบนเว็บไซต์ตั้งกี่เว็บไซต์คุณจะไปตรวจจับได้ยังไงหมด
อืม ใช่ ปัญหามันเยอะ ใช่ๆ ๆ ใช่
มอกอีก
อืม
โอนเงินไปต่างชาติอีก
อืม
เพราะนั้นหนึ่ง ทรัพยากรน้อย
ค่ะ
สอง เขาต้องเอาทรัพยากรที่น้อยอยู่แล้วเนี่ยไปเหวี่ยงหาแห่ทั่วประเทศ
อืม
แบบ ทั่วประเทศเลยใช่ไหม
เออ
กับสามคือเรื่องร้องเรียนเนี่ยมันกระบวนการติดตามมันไม่โปร่งใสเราไม่รู้อยู่ไหน
อืม
ที่มาของโครงการนักสืบทุนเทาเนี่ย
ค่ะ
เราเลยทำงานร่วมกับภาคเอกชนที่เขาร้องเรียนมาผ่านเราเยอะแยะนี่แหละเราเลยบอกว่าคุณคุณอย่าเอาแต่ร้องเลย
อืม ๆ <chuckles>
มาช่วยกันแก้ปัญหาให้ประเทศเลยดีกว่าตัวอย่างเช่นสมาคมผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซไทยเนี่ยเขาก็ทำเรื่องระบบอีคอมเมิร์ซเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีแล้วเขามีเทคโนโลยีเขามีคนเขาพร้อมมาช่วย
อืมๆ อืม อืม
เอาอย่างนี้เราทำโครงการนักสืบทุนเทาก็คือเราไปคุยกับหน่วยงานที่ชื่อว่า Nectech ซึ่งเป็นผู้พัฒนา Traffy Fondue
อืม
ถ้าเราเป็นคนกรุงเทพที่สนใจแก้ปัญหาด้วยนโยบายของท่านผู้ว่าคนปัจจุบันเนี่ยคุณชัชชาติที่ใช้
ค่ะ
Traffy Fondue ในการถ่ายรูปแล้วก็แจ้งเรื่องร้องเรียน
อืม ส่งอา
เรื่องร้องเรียนก็ส่งตรงไปที่เขต
ค่ะ
ผอ.เขตก็รีบไปแก้เช่น ฟุตบาทเป็น
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า